จะเกิดอะไรขึ้นถ้าในโลกนี้มีคนเชื่อว่าตัวเองเป็นคาเมนไรเดอร์จริงๆ โทจิมะทันซึบุโร่ชายวัย สี่สิบ ที่ยังมีความฝันอยากเป็นคาเมนไรเดอร์จึงพยายามฝึกฝนร่างกายทุกวันให้แข็งแกร่งเพื่อรอวันที่จะถูกเลือก จนวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์กลุ่มโจรที่เบียวว่าตัวเองเป็นองค์กรช็อกเกอร์สวมหมวกกิกกี้ออกอาละวาดโทจิมะไม่รอช้าสวมหน้ากากไรเดอร์ของเล่นเด็กแล้วก็โจรเข้าไปปราบกิกกี้ปลอมเหล่านั้นด้วยตัวเอง
และดูเหมือนหลังที่กระ
<laughs> และดูเหมือนเรื่องนี้ไม่ใช่การเบียวเล่นอีกต่อไป เพราะองค์กรร้ายที่ว่าอาจมีจริงก็เป็นได้ มั้งรอดูต่อไปแล้วกันสำหรับเรื่องนี้โทจิมะอยากเป็นคาเมนไรเดอร์หาได้ในบ้านบิลิบิลิอ้อขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะ
ยืมอยู่นะ
อ่ะและถ้าดูจากเพลงเปิดด้วยเหมือนคนที่คิดว่าตัวเองคือคาเมนไรเดอร์ไม่ใช่โทจิมะแค่คนเดียว มาลองทายกันดูว่าแต่ละตัวคือไรเดอร์อะไรกันบ้าง ฮันชิน
พอแล้ว พอแล้วมีตรงไหนวะ